สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีกันไหมเอ่ย วันนี้คุณครูสามีกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ เลียนแบบรำวงวันลอยกระทงนั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมกัน เรามาเตรียมความพร้อมร่างกายทำท่ากายบริหารกันก่อนดีกว่านะคะ เด็กๆพร้อมจะทำกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
กายบริหารท่าที่หนึ่งท่าสะบัดมือ ให้เด็กๆยกมือทั้งสองข้างขึ้นมาแล้วสะบัดไปข้างหน้านะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ กายบริหารท่าที่สองท่าหมุนเอว ให้เด็กๆนำมือทั้งสองข้างมาจับไว้ตรงเอว แล้วหมุนไปทางด้านขวามือทั้งหมดห้าครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วหมุนกลับไปทางด้านซ้ายอีกห้าครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กายบริหารท่าที่สามให้เด็กๆวิ่งอยู่กับที่ทั้งหมดสิบครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆทำท่ากายบริหารกันเสร็จแล้ว ต่อไปคุณครูสาจะพาเด็กๆไปเรียนแบบรำวงวันลอยกระทงกันนั่นเองค่ะ เด็กๆพร้อมจะทำกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
ท่าที่หนึ่งนะคะ คือท่าจีบหงาย ให้เด็กๆยกมือทั้งสองข้างขึ้นมาแบไว้ข้างหน้า จากนั้นนำปลายหัวนิ้วโป้งและนิ้วชี้มาจีบติดกัน ท่านี้เรียกว่าท่าจีบหงายค่ะ ท่าที่สอง ท่าจีบคว่ำ ให้เด็กๆยกมือทั้งสองข้างขึ้นมาคว่ำไว้ทางด้านหน้าจากนั้นให้นำปลายนิ้วโป้งและนิ้วชี้มาจีบติดกัน ท่านี้เรียกว่าท่าจีบคว่ำค่ะ ท่าที่สาม ท่าตั้งวง ให้เด็กๆยกมือขวาขึ้นมาตั้งวง โดยนิ้วทั้งสี่เรียงติดกัน หักนิ้วหัวแม่มือเข้าหาฝ่ามือเล็กน้อย จากนั้นนำมือซ้ายยกขึ้นมาจีบตรงระดับสะดือ แล้ววาดมือกลับไปทางด้านซ้ายทั้งสองข้าง แล้วทำมือเหมือนกับตอนแรก ท่านี้เรียกว่าท่าตั้งวง
ต่อไปเราลองมาเคลื่อนไหวเลียนแบบท่ารำวงกันค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆทำท่าเลียนแบบรำวงวันลอยกระทงกันได้ไหมเอ่ย กิจกรรมของคุณครูในวันนี้ เด็กๆจะได้พัฒนาการด้านร่างกาย การเคลื่อนไหวร่างกายให้สนุกสนานเพลิดเพลินนั่นเองค่ะ ยังไงคุณครูสาก็ขอรบกวนผู้ปกครอง ช่วยถ่ายคลิปวิดีโอสั้นๆ ส่งมาให้คุณครูและเพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะคะ วันนี้คุณครูสาต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไว้พบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย